ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราชื่อแอดมินนะแอดมินวันนี้นะคะแอดมินกับ เนเน่นะ แต่ว่าวันนี้นะคะเนเน่กับคุณแม่เปเป้นะคะได้นอนอยู่นะ ดูเลย <laughs> เราเลยแอบตื่นมาก่อนนะคะ เราเลยแอบตื่นมาก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ประมาณน่าจะตี 5แล้วนะ วันนี้นะคะก็คือว่าเราจะพาทุกคนมาแกะของทั้งหมดเลย ก็คือของที่มันเลี่ยก็คืออันที่เราเคยเปิดออกมาแล้วคือแบบเราเอาใส่ไม่ได้ หมวกอันนี้ก็เลี่ยเหมือนกันนะคะ คือว่าหมวกอันนี้ก็เลี่ยเหมือนกันนะทุกคน ขนาดหมวกอันนี้ยังเลี่ยเลยรองเท้านี้ก็เลี่ยเหมือนกันนะคะ คือเราใส่กล่องไม่ได้ อันนี้ก็เลี่ยเหมือนกัน แต่คือเราลืมบอกนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้คำค้นหาของกล่องทั้งหมดนี้นะ ไปหา search ดูใน YouTube ได้เลยนะคะ พอดีเราก็ลืมเหมือนกันว่าไม่ต้องใส่อะไรบ้างนะ ไปดูในช่อง คนอื่น เราก็จะเดี๋ยวก็จะเสียเวลาเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลย กล่องแรกค่ะ กล่องแรกจะมีแว่นตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะ เดี๋ยวนะ <laughs> คืนนี้เราจะแว่นตาตัวนี้นะ คือแว่นตาของเราก็คือแว่นตาตัวนี้ นี่แว่นตาของเราคือแว่นตานี้นะ แล้วส่วนแว่นตาของน้องเนเน่นะ ก็คือแว่นตานี้ ก็คือได้อันมาใหม่ แต่เราใส่ไม่ได้อะ ใส่ยาก ก็อันแรกก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเก้าอี้นะ เป็นเก้าอี้ นี่คืออันนี้ของเราแบบเราใส่คอมมาแล้วเรียบร้อยนะ นี่ก็จะมีเก้าอี้ อันนี้เป็นเก้าอี้ของเรา อันนี้เราว่า นี่เป็นเก้าอี้ของน้องเนเน่ แต่เรา ยึดน้องเนเน่นะคะ ยึดแบบว่า เอาตัวนี้ให้น้องเนเน่ ตัวนี้ให้ เรานะคะ เราก็ชื่อแอดมินนะ ให้แอดมิน อย่างต่อไปนะก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ กระเป๋าตัวนี้แน่นอนว่าให้เนเน่นะ เดี๋ยวเราจะใช้แบรนด์เนม <laughs> อันนี้ของเนเน่นะเราก็จะแขวนไว้แบบนี้นะคะ นี่แล้วส่วนตัวนี้เราก็วางไว้บนชั้น ส่วนเก้าอี้นี้นะเรายังไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อน อย่างต่อไปนะคะทุกคน นี่อันนี้เรายังไม่เปิดเลย คืองงมาก มา เดี๋ยวเรามันจะเสียเวลานะทุกคนเสียเวลามากเกินไปตอนนี้ยัง3 นาทีกว่าเลย นี่น้องน่ารัก อันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตานะทุกคน ตุ๊กตาอย่างน่ารักเลย ตุ๊กตาน่ารักมาก น่ารักน่ารัก เฮ้ยทุกคน โลยูทูบ ว้าว อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ย กระเป๋าไฟนี้ไม่เกี่ยว มันแค่เราไปเอามาจากที่โรงเรียน เอ้ย เราไปซื้อมา นี่นะคะ คือเวลาเราเล่นเนี่ย เราไม่เคยซื้ออะไรเลย แต่ก็อยากซื้อแต่ไม่มีตังค์ <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้นะทุกคน น่าจะกินไม่ได้นะ น่าจะเป็นตุ๊กตาอีกแหละ แล้วส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้ตามหูปะ ไม่ใช่ ทุกคนเหมือนเราใส่ต้มหัวอยู่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่กับหูเรามันก็ใส่ให้เลย เหรอ คนเราถอดต้มหูไม่ได้ ไม่เป็นไรใส่ไว้ แต่เมื่อกี้ก็คือมันเป็นต้มหัวลาย มะเขือเทศนะ แล้วก็ อะไรเลยวะ <laughs> แล้วก็ลายพิซซ่าใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ทุกคนมองเห็นต่อไหม แต่กระเป๋าไฟตัวนี้ก็คู่กับไอ้เซตพอดีอยู่นะ อยากจะไปนะก็เป็นโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์นะ อย่างต่อไปเป็นรองเท้า รองเท้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่เปเป้นะ ชื่อเราแปลกกว่าคุณลูก <laughs> ชื่อเราแปลกกว่าน้องแล้วก็แม่เลย อันนี้เป็นบอร์ดเล่นเกมนะ บอร์ดเล่นเกมนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงโต๊ะคอมเราอะแต่มันจะสีไม่เข้ากันเฉยๆอะ นี่ตัวนี้ให้เราแน่นอน หยอกค่ะ ให้คุณแม่ดีกว่านะ อันนี้ให้คุณแม่นะ อันนี้ให้ตัวเอง <laughs> ให้เราเองเลย อันนี้ก็ให้ตัวเองนะ แต่เสื้อผ้าของเราเนี่ยก็แบ่งให้น้องเนเน่ใช้ทุกครั้ง ก็ของได้เยอะมากเลยนะ เซตนี้ได้เยอะเลย เราว่าเราจะถ่ายเซตละ1 นาที แต่ไม่น่าใช่ นี่รองเท้าใส่ยากสุดแล้ว วางบนกล่องยังไม่ได้เลย เซตต่อไปนะ มาดูเซตต่อไปกันนะคะทุกคน ว้าว ทุกคนเซตต่อไปนะจะเป็นยาโอ้ ย้อมผมนะ เดี๋ยวเราจะไปย้อมที่รับกับ <laughs> อันนี้อ่ะ อันนี้ก็สวยอ่ะ แต่เราไม่ชอบน้ำยาย้อมผมแบบนี้เลย ทุกคน รองเท้านี้ให้น้องเนเน่แน่นอน บางครั้งเราก็ใช้ของคู่กับน้องเนเน่ นี่ หนังน่ารักเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร บอร์ดเกมอีกแล้ว อันนี้ผ้าพันคอ อ๋อ อันนี้ไม่เรียนลูกเสือ เพราะว่าเนเน่ก็ใส่อยู่ แล้วเราเอาของเนเน่ออกไม่ได้ อันนี้เสื้อผ้านี้ก็สวยงามนะคะ เสื้อผ้านี้ก็สวยงามนะ เนี่ย แต่ว่าเราควรมันเป็นเหมือนบาร์บี้อะ พร้อมรองเท้าด้วยเหรอ โอ้ยถุงเท้านี่ ทุกคนเราควรให้ใครหรือว่าให้ตัวเอง ให้คุณแม่ดีไหม คุณแม่มีลูกพอแล้ว คุณแม่ไม่อยากตั้งครรภ์อีกหรอก ให้ก็ อ๋อ อันนี้ต้องผมทุกคน นี่ โอเคนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยละ จะถาม ถ้าจะถามว่าอะไรอยู่อะไรแบบนี้นะ ก็คือว่า เนเน่นะ เนเน่ชอบสีเขียวค่ะ ส่วนเราชอบสีฟ้าน้ำเงินม่วงนะ เนเน่ชอบสีเขียว สีส้ม สีชมพู แบบนี้ คุณแม่เหรอ คุณแม่ไม่รู้เหมือนกันนะ เซตนี้ก็ถือว่าน่ารักดีมากเลย อันต่อไปนะ ไม่รู้เซตไหนนะที่มันเรียบมาแบบนี้ เราลืมอะ เซตต่อไปเป็นเซตนี้เลยนะคะ โอ้ โลยูทูบอีกแล้ว เราว่าจะต้องหาชั้นมาใหม่แหละ แต่ไม่มีที่ตั้งเลยอะทุกคน เอาไฟตรงนี้ออกจบเลยอะ เฮ้ย วางไม่ได้อะ เซตนี้ ตรงนี้ก็มีแบบนี้นะ แล้วก็มีตุ๊กตา ที่แสนจะนอนไม่ค่อยหลับ แต่ก็น่ารักอยู่นะ แต่ตาน้องแบบ <laughs> เฮ้ย น่ารักดี อ่ะ บอกเลยว่าเซตนี้ก็คือเราเอาแน่นอน ดูเสื้อผ้าก่อนดิ เสื้อผ้าคือแอดมินต้องเลือกอะ ต้องใส่ชุดซ้อนด้านในด้วยนะทุกคน คือเรามันใส่ตัวนั้นมันไม่เข้ากัน แต่ต้องหาชุดอื่นใส่ รองเท้านี่บอกเลยว่าใส่ไม่เข้า อันนี้ก็คือกางเกงของเรามันไปใส่นั่นเอง ห้องรกเวอร์ นี่น่ารัก อันนี้ก็หมดเซตแล้วนะ เอ้ย รองเท้านี้มาจากเซตนี้ปะ เนี่ย อย่างต่อไปนะทุกคน นี่เลยเซตนี้นะ เซตนี้คืออะไรไม่รู้เราเคยเปิดดูแล้วหมวกจ้าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่มันเป็นหมวกเหรอ แต่มันใส่ไม่ได้อะ อันนี้ก็คือหมวกนะนี่น่าจะเป็นเซต baby เซตที่มันสีแบบ baby baby เราว่าเราควรให้น้องเนเน่เนาะ เป็นครบสีที่เนเน่ชอบ ทุกคนมันเป็นเซตของ baby จริงๆด้วย นี่แนะนำนะคะ อันนี้ ควรเป็นของน้อง baby นะ นี่นะบ้านเรามีน้อง baby เซตนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว มาดูกันได้ไหนคืออะไร เก็บไว้ บอกเลยเนเน่ต้องชอบอันสเก็ตบอร์ดตัวนี้แน่ๆ กระเป๋าด้วยกระเป๋าแล้วไม่ใช่ เป็นล้านแล้วเหรอพี่ รองเท้าก็น่ารัก เซตนี้นะรู้สึกเหมือนต้องให้เนเน่ทุกอันเลย แต่พี่อาจจะยืมใช้ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมเลยทุกคน ยอมแล้วแหละ เนเน่ชอบเซตนี้แน่นอนนะ ให้เนเน่เซตนี้ ทุกคนอยากให้เรารีวิวอะไรบอกได้เลยนะ มาริโมนะ เดี๋ยวถ้าทุกคนถามว่ามาริโมมัน มาเอามาจากไหนนะ ถามได้เลย ง่ายมาก สีผมเยอะ ว้าว สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย โลอีกแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าละ ก็สวยนะ แว่นตาก็น่ารัก นี่ ที่อ้อยคออีกแล้ว อ่ะรองเท้า ชุดของเราเอง กางเกงก็น่ารักอ่ะ นั่นอ่ะ เขาให้เซตมาแบบนี้ เยอะนะ เหลืออีกกี่เซตเนี่ย เดี๋ยวเรื่องจัดก่อน พยายามไม่ให้นานแล้วนะ คลิปหนึ่งก็40 เหลืออีก3กล่องนะทุกคน เนี่ยแล้วเนี่ย โอ้เซ็ต น้องแมวหลง น่ารักมาก โอ้ยไปซี่ใส่น้องแมวจริงๆเหรอ บอก คนมันน่ารักมากมาก เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้น้องแมวนะ แล้วคือยัดใส่กลับไม่ได้ด้วยนะ ถ้ามีคนมาใกล้ๆนะ คือยัดใส่กลับไม่ได้อะ โคตรเลย อย่างใหญ่เลย อย่างต่อไปนะทุกคน นี่ น่ารัก อีกแล้วก็อีกแล้วแต่ก็ดีนะทุกคนครบได้เลย กระโปรงก็น่ารัก โคตรเท่ นี่ อันนี้น่าจะต้องให้น้องเนเน่นะเป็นเซตสีเขียว น้องเนเน่ตบแน่ถ้าเราไม่ให้น้องเนเน่นะบอกเลยน้องเนเน่ตบอะ เซตสีเขียวด้วยนะ พวกเธอว่าเจ้าเนเน่ต้องชอบแน่ๆอะ เนเน่ชอบสีเขียวเป็นอันดับแรก สีชมพูเป็นอันดับสุดท้าย นี่ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นที่หมากหรอ เพราะเราไม่เคยใช้ มีแค่นี้ไม่น่าใช่รองเท้า นี่ เห็นตัว คือเราเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว นี่เจอตัวแล้ว เซตของพวกเขาอยู่นี่ค่ะ พวกเขาหลงมาตั้งนาน โอ้ก็ได้น่ารักมากเลยอะทุกคน ว่าจะไม่แกะแล้วนะเนี่ยแกะลงห้องรกเลย นี่ เดี๋ยวรองเท้าเซ็ตน้องนี้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราสับสนแล้วเพราะมันมีสองเซตที่มันแบบใช่ๆอ่ะ โอเคนะทุกคนก็มีแค่นี้เลยนะ รีวิวแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้กล่องหมดแล้ว โอเคนะคะทุกคน อยากให้เราทำคลิปอะไร นะคะ สามารถบอกมาได้เลยนะ โอเคไหมทุกคน ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรนะ ถ้างั้น เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย